หลายคนคงเคยได้ยินว่า คนบอกว่า เหนื่อยผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย อันนี้มันก็จริงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าทำงานทำอะไรมาหลายอาชีพแล้ว ก็ยังล้มเจ๊งเลิกเริ่มใหม่เริ่มใหม่วนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็ไปดูตามตำราดูหมอดูบอกว่าคนเกิดวันนี้ คนเกิดปีนี้อาชีพถูกโฉลกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอไปทำมันก็ไม่ได้รุ่งไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกมีความสุขเลย หลายๆคนก็เลยอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยอดีตชาติเคยทำอาชีพอะไรกันแน่ เคยเป็นอะไรกันแน่ จะได้รู้ว่าในอดีตชาติที่ตัวเองเนี่ยเคยทำแล้วมันมีความสุขหรือมีความสำเร็จมันเป็นอาชีพอะไรวันเนี้ยหลายๆคนจะได้รู้นะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์ต่างๆที่อยู่ในตัวเราท่านจะสื่อกับเราเองว่าเราควรจะมีอาชีพอะไรที่เหมาะกับเรากันแน่นะครับ สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องอาชีพที่เหมาะกับดวงชะตาหรือถูกโฉลกกับเราโดยสื่อกับเทพที่อยู่ในตัวเราเองนะครับก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับเพราะว่าทุกคนที่กดติดตามและรับชมเนี่ยถ้ากับว่าได้ร่วมสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีเป็นแดนเทพแดนธรรมกับผมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคมาเลยนะครับแล้วก็ ถ้าคนติดตามครบ 100,000 ผมจะแจกของพิเศษให้กับ ท่านผู้ชมโดยมีการ ทำยังไงและเป็นสิ่งไหนเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกเมื่อคนติดตามครบ 100,000 นะครับแต่ก็จะแจกหลายรางวัลนะครับแต่จะแจกวิธีไหนเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับก่อนอื่นใครเมตตาจะอุดหนุนเทียนหอมชานเดิลหรือเทียนหอมชาญเพื่อ ช่วยผมอุปถัมภ์ผมก็ยินดีและขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าเทียนหอมชาหรือเทียนหอมชานเดิลเนี่ยใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงไปด้วยเราจุดเพื่อ ปรับฮวงจุ้ยเพื่อพลังงานที่ดีเพื่อสิ่งดีๆจุดและอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีหลวงปู่หงขอบารมีของเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยู่ที่บ้านเราเพื่อให้ช่วยเราสมปรารถนาแล้วก็เป็นเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลือง 100% นะครับปลอดภัยจุดในห้องนอนได้ไม่มีควันนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าที่ผ่านพิธีเสกแล้วและบอกเลยว่าคุ้มค่ากับทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็มีสมุนไพรหอม ชาญ ที่หอมโยโล่งเย็นขวดละ45 บาทเองครับจากสมุนไพร9ชนิดนะครับผมกลับคุณอีกทีนะครับคือเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนตั้งสมาธินะครับ ขอให้ทุกคน หลายคนเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดคำตอบล่วงหน้าขอให้เพ่งจิตก่อนมีสมาธิก่อนและอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ด้วยเถิดว่าข้าพเจ้ามีอาชีพที่ เหมาะกับบุญวาสนาของข้าพเจ้าแล้วทำให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเงินมีทองมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นอาชีพอะไรขอให้เทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าช่วยเมตตาเปิดให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งสมาธิกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับปล่อยจิตใจให้ว่างนะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าเพิ่งไปจริงจังเราดูแล้วเรารู้แล้วเราก็ลองไปพิสูจน์ค่อยๆคิดนะครับแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า บางคนบอกจะสวดนะโมสามจบได้ไหมสวดได้นะครับแล้วเราก็อธิษฐานข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าช่วยเปิดให้ข้าพเจ้าได้รู้ด้วยเถิดว่าอาชีพหรืองานที่เหมาะกับข้าพเจ้า เป็นอาชีพอะไรที่ทำให้ข้าพเจ้าได้สามารถทำแล้วทำให้มีชีวิตของข้าพเจ้าร่ำรวยมีเงินมีทองมีความสุขเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆมองไพ่ทีละใบเราอย่าเพิ่งไปมองภาพรวมเรามองใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ไพ่แต่ละใบเป็นไพ่ที่ได้รับการเสกมาแล้วดังนั้น เราตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วเราก็มองไปมองไปไม่ต้องรีบ แล้วเรามาดูกันนะครับบางคนอาจจะดูแล้วก็สต็อปไว้ก่อนแล้วก็มองภาพรวมแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ค่อยกดสตาร์ทอีกรอบหนึ่งให้ไพ่มันวิ่งเพื่อจะได้รู้ว่า แต่ละใบมีความหมายอย่างไรถ้าคนเลือกใบที่1หมายถึง คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกราชการจะดี พวกเป็นพวก ติดต่อราชการทำพวกเป็นรับราชการเลยดีกว่าตำรวจทหารอัยการหรือเกี่ยวกับผู้พิพากษาหรือข้าราชการต่างๆไปรับราชการต่างๆไปสอบบรรจุเป็นราชการต่างๆอันนี้ก็จะเหมาะเพราะว่าอดีตชาติเราเคยทำราชการมาก่อนในอดีตชาตินะครับอันนี้แต่ถ้าเราทำธุรกิจค้าขายแล้วรู้สึกว่า มัน ต้องลงทุนเครียดๆเราก็ลองไปสอบบรรจุเป็นราชการดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีเราอาจจะรู้ตัวเองว่าบางทีเรามีคนอุปถัมภ์เราให้มีหน้าที่การงานเจริญขึ้นอะไรเงี้ยนะราชการทุกอย่างครูอาจารย์ต่างๆก็ถือว่าเกี่ยวกับราชการทั้งทุกอย่างที่ต้องสอบกพ.ลองไปพิสูจน์ดูถ้าเรายังทำไม่ได้ไม่ต้องไปจริงจังเราก็ทำที่เราทำอยู่ต่อไปถ้าคนเลือกใบที่2หมายถึงว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ธุรกิจ สื่อสารมวลชนได้เป็นพวกทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกสื่อสารมวลชนต่างๆหรือเกี่ยวกับธุรกิจทางน้ำ หรือขายพวก เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับน้ำอันนี้ดีกว่าคือคุณจะขายอะไรก็ได้น้ำหอมน้ำดื่ม น้ำผลไม้ปั่นหรือเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับพวกสื่อสารมวลชนต่างๆพวกวิทยุโทรทัศน์ หรือว่าเกี่ยวกับพวก การพูดการจาขนส่ง คุณอาจจะเปิดธุรกิจ เป็นบริษัทขนส่งเอกชนพวกแฟลตหรือเคอรี่เปิดเป็นศูนย์รับ ส่งพัสดุอะไรก็ได้เปิดขายกล่องเกี่ยวกับส่งพัสดุก็ได้อะไรเกี่ยวกับพวกขนส่งสื่อสารต่างๆขายโทรศัพท์มือถือขายอะไรที่เกี่ยวกับพวกสื่อสาร อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารอันนี้ก็ได้หรือเกี่ยวกับน้ำก็ได้ที่เกี่ยวกับพวกน้ำดื่มน้ำผลไม้น้ำปั่นอะไรอย่างนี้ลองไปพิจารณาดูแล้วเราก็เปิดธุรกิจค่อยๆทำแล้วเราก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆถ้าคนเลือกใบที่3นะครับ หมายถึงอะไรใบที่3นี้หมายถึงว่าคนที่ทำธุรกิจอันนี้เกี่ยวกับการประสานงานเกี่ยวกับธุรกิจค้าขายการค้าธุรกิจส่วนตัวทำการค้าส่วนตัวประสานงานทุกด้านเราเป็นคนไปติดต่อเป็นติดต่อคนนู้นติดต่อคนนี้เป็นนายหน้าเป็นค้าขายเปิดร้านขายของขายได้ทุกชนิดเลยคนที่เลือกใบที่3นี่คุณเคยเป็นคนเป็นคล้ายๆเป็นพ่อค้าวานิชมาในอดีตชาติดังนั้นคุณจะขายอะไรทุกอย่างคุณพูดอะไรลูกค้าก็สนใจก็เชื่อขายออนไลน์อะไรที่เกี่ยวกับสินค้าทุกอย่างคุณขายได้หมดเลยหมายเลข3นะครับ ถ้าคนที่เลือกใบที่4คนที่เลือกใบที่4หมายถึง คนที่ขายเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์การเกษตรทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรก็ได้คุณอาจจะทำ คาเฟ่ฟาร์มก็ได้หรือทำโฮมสเตย์หรือทำขายพวกอาหารสัตว์ขายเปิดร้าน pet shop หรือขายพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรขายผลไม้ขายพืชพันธุ์ต่างๆขายอุปกรณ์การเกษตรหรือคุณจะทำเกษตรแบบโคกหนองนาทำคาเฟ่โคกหนองนาทำธุรกิจที่มีเกี่ยวกับเกษตรกรเกษตรกรรมหรือเกี่ยวกับอาหารสัตว์หรือเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับพวกการเกษตร ที่โครงสร้างเกี่ยวกับการเกษตรทำได้หมดเลยลองไปพิจารณาดูว่าตัวเองชอบไหมอะไรอย่างไรไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวอย่างเดียวปลูกพืชปลูกผักปลูกผลไม้อย่างเดียวไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็มีธุรกิจหลายๆอันที่เกี่ยวกับ เกษตรกรรมผลผลิตทางการเกษตรต่างๆคุณก็สามารถจะทำได้ลองดูบางคนก็ขายพวกผลไม้อบแห้งแพ็คเป็นซะสวยๆเลยแล้วก็ส่งออกก็มีเยอะแยะ อันที่5คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศ เคยพวกนี้อดีตชาติเคยเป็นพวกราชการพวกทูตพวกมาดังนั้นคุณก็อาจจะขายสินค้าส่งออกได้ คิดวางแผนธุรกิจส่งออกนำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้การค้ากับคนที่เป็นคนต่างชาติก็ได้หรือคุณจะติดต่อค้าขายกับพวกข้าราชการก็ได้บอกว่าอุ้ยฉันขายของเล็กๆน้อยๆแล้วฉันจะไปประมูลแข่งกับราชการยังไงไม่จำเป็นอย่างนั้นคุณอาจจะขายของให้คุณรู้ว่าตรงนี้มีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้คุณอาจจะเข้าไปจดออเดอร์มาวันนี้มีขนมอันนี้พวกพี่ๆรับอะไรดีคะหรือเราอาจจะติดต่อโทรไปราชการว่าเราจะขนมมาขายในหน่วยงานราชการต่างๆอย่างนี้หรือเราจะเข้าไปเดินหาเลยพวกพี่ๆข้าราชการที่เขาทำงานอยู่ในกระทรวงต่างๆที่เราอยู่ใกล้ๆเราอาจจะเดินเข้าไปอาจจะไปจดออเดอร์มาใครจะรับน้ำผลไม้รับขนมรับ ผลไม้ต่างๆรับอะไรข้าวอาหารไหมเดี๋ยวเราจัดซื้อมาให้แล้วเราก็ส่งขายเขาอย่างนี้ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องหูติดต่องานโปรเจกต์ประมูลงานอย่างนั้นไม่ใช่ ต่อไปคนที่เลือกหมายเลข6คนที่ขายเกี่ยวกับทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างธุรกิจที่เกี่ยวกับงาน ก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือก่อสร้างต่างๆงาน เกี่ยวกับ เราบอกว่าโอ๊ยเราไม่มีเงินหรอกขายวัสดุก่อสร้างเราอาจจะทำงานอะไรที่ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ในการ ผลิตขึ้นมาเช่น แกะสลักก็ได้ประกอบนู่นประกอบนี้ขายที่บางคนบอกว่าเอาพวก ตอนนี้เขาทำโซลาร์เซลล์เราก็อาจจะทำเอาโซลาร์เซลล์ซื้อชิ้นส่วนมาประกอบแล้วเราก็ขายหรือเอาพวกขายอะไหล่ยนต์อะไหล่ก่อสร้างอะไหล่ยนต์งานเครื่องยนต์เครื่องกลขายเครื่องไปอุปกรณ์ไฟฟ้างานไฟฟ้างานอุปกรณ์บ้านและสวนต่างๆขายได้หมดเลยเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างต่างๆลองไปพิจารณาดูนะครับส่วนคนที่เลือกหมายเลข7คนนี้คือค้าขายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวเครื่องประดับเสื้อผ้าขายออนไลน์ก็ได้หรืออะไรที่เกี่ยวกับขายต่างๆคุณมีวาทศิลป์คุณมีคนเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีไอเดียดีดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงต่างๆความสวยความงามต่างๆหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิง คุณสามารถจะขายได้หมดเลยดังนั้นถือว่าอะไรที่ น่ารักดีๆกุ๊กกิ๊กเครื่องประดับกุ๊กกิ๊กครีมบำรุงผิวของกินของอะไรต่างๆเสื้อผ้าอะไรที่เป็นแฟชั่นต่างๆคุณก็สามารถจะทำได้เราลองทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนอย่าพึ่งไปรีบตูมตามอย่าพึ่งใจร้อนลองดูก่อนแล้วเราพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันไปได้เว้นมันเป็นอาชีพเสริมได้เราค่อยกระเถิบกระเถิบในสภาวะโควิดอย่างนี้ขอให้ทุกคนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับไม่ต้องไปกังวลมากไม่ต้องไปกลัวจนไม่ต้องทำอะไรเราลองพิสูจน์ได้ค่อยๆคิดค่อยๆทำเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับ ตอนนี้ทุกคนก็รู้อาชีพของตัวเองแล้วนะฮะเราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอาชีพที่เราทำอย่างเดิมแต่เราให้เราลองอาชีพที่เราเลือกจากตัวเราเองเราไม่ได้ดูจากตำราเราเลือกจากตัวเราเองเลือกจากบุญกุศลหรือเทพที่อยู่ในตัวเราท่านสื่อกับเราเองลองเป็นอาชีพเสริมก่อนลองทำดูเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วมันดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมอย่างผมรู้อาชีพผมใหม่ พ่อแม่ผมทำอาชีพหนึ่งมาผมก็ทำตามพ่อแม่ผมมาผมทำมานานเป็น10 ปีมันก็รู้สึกว่ามันก็ได้เงินได้ทองแต่มันไม่มีความสุขมันไม่มีความรู้สึกว่าเราจะไปต่อได้แบบไหนอย่างที่เราต้องการ ผมก็ต้องมาดูดวงตัวเองพอเรารู้ว่าดวงตัวเองเราเป็นแบบไหนผมก็ต้องกล้าตัดสินใจ พลิกชีวิตเปลี่ยนแปลง โดยที่ผมก็ต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยอุปถัมภ์ผมพาจนมาถึงทุกวันนี้จนผมจะไปสร้างอุทยานที่การอะไรก็ว่าไปมันเหมือนดวงชะตามันเปลี่ยนพ่อแม่ขายสังฆภัณฑ์มาตลอดชีวิตมันก็เปลี่ยนมาดวงชะตาผมจริงๆดวงชะตาผมไม่ใช่แบบนี้แต่ด้วยการที่ว่าเราถูกพ่อแม่ตีกรอบมาด้วยจากลูกคนโตต้องทำสืบทอดกิจการต้องทำอย่างนี้แต่ตอนหลังผมก็มาเปลี่ยนชะตาชีวิตโดยที่มันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างครับถ้าเล่าแล้วมันยาวดังนั้นทุกคนก็เปลี่ยนดวงชะตาตัวเองได้โดยที่กล้าออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาร่ำรวยมีเงินมีทองกันทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ